สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ มายด์ and โจริญ นะคะ at 4eve เผย 5 หนังซีรีส์ที่ชอบนะคะ แถมโชว์เพลง Trick or Treat The Best Show Netflix จ้า ก็คือทุกคนคะ คือกุ้งถามแล้วว่าวันนี้จะดูอะไรกันทุกคนตอบ 4EVE หมดเลยนะคะ แล้วก็แบบแอบเห็นคอมเมนต์นึงบอกว่าแบบอยากให้พี่กุ้งลอง reaction ของโจไมล์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดิฉันก็มีน้องโจอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีความแบบว่าชอบโจไมล์เป็นพิเศษ <laughs> ฉันรู้สึกว่าเขาอะแค่อยู่ข้างๆกันก็มีเคมีเคใจแล้วนะทุกคนคะ ก็เลยแบบว่าจะมาดูนะทุกคน วันนี้ห้ามยิ้มนะ วันนี้ตั้งกฎว่าห้ามยิ้มนะทำได้หรือเปล่านะจ๊ะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่ตั้งกฎดีกว่าเนาะทุกคนขำว่ะแค่คิดก็ขำแล้วถ้าจะตั้งกฎจะเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคแกมาค่ะ 20 นาทีนะคะของ Netflix โดยเฉพาะเลยนะทุกคนค่ะ ไม่รอช้าเราไปดู reaction กันเลย แค่เห็นหน้าปกก็เขินแล้ว ว้ายนะคะทุกคน ว้ายว้ายว้าวว้าวนะคะ ไปค่ะ หายใจก่อนดื่มน้ำแป๊บนึง ไปทุกคนเริ่มเลยพี่ไมค์สวยมาก คือแค่ใส่แมสก็สวยแล้วทุกคนค่ะ คือตอนนั้นเขายังแบบว่าโควิดอยู่ใช่ไหม มาค่ะเริ่มเลยคนนี้คือคนดู200,000 กว่าเลยนะทุกคน เออเลิศมาก โอเคไปค่ะไปค่ะไปค่ะ โอเคค่ะนับ1 2 3ไป
คนนี้หนูแบบทำไมคนนี้สวยจังวะ เป็นรอยยิ้มให้ทุกคนได้
เฮ้ย
เป็นรอยยิ้มของเธอได้ปะ
แรงมาก แรงมาก แรงมากเลยแก แรงมากเลยนะคะ
คนนี้หนูแบบทำไมคนนี้สวยจังวะ เป็นรอยยิ้มให้ทุกคนได้ เป็นรอยยิ้มของเธอได้ปะ
คือถ้าเกิดทานตะวันขาดแสงพระอาทิตย์ไปนั้น
เขารักเธอเท่าไร
มันไม่ไหวหรอกป้า มันไม่ไหวหรอกแก มันไม่ไหวหรอกแก มันไม่ไหวหรอกแป๊บนึง เอาจริงนะวันนี้จะดูจบไหม
ขาดแสงพระอาทิตย์ไปนั้น
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ไม่ไหว
และเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่จะรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบฉันเลยเลย 'Cause I need a little bit, need a little bit of your love
เออ
love.
Trick or treat trick or treat
โอ้โห โอ้โห 4EVE ทั้งหลายครับ คุณต้องมีความกระชุ่มกระชวยหัวใจเพิ่มขึ้นมาแน่นอน ขอต้อนรับน้องโจรินและน้องไมค์4EVE ครับผม โอ้สวัสดีครับ เป็นการเปิดตัวด้วยการร้องเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดเลย
ใช่
กับเพลงที่มีชื่อว่า Trick or Treat
ย่อ
เพลงนี้มันปล่อยช่วงใกล้ๆฮาโลวีนพอดีแล้ว
ครับ
Trick or treat
ทรีแบบรักจริงหรือเปล่านะหรือว่าหลอก
อ่า
ใจไม่ดี คราวนี้เรามาพูดถึงเส้นทางของการมาเป็น4EVE ของเราสองคนก่อน
4EVE อะค่ะมันมาจากการประกวดรายการ Girl Group Star ซึ่งหนูก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันค่ะ
เหมือนเราเริ่มเจอกันตอนแข่งรอบที่2เนาะ EP ที่3ก็คือเหมือนพอแยกกลุ่มในรายการนะคะได้อยู่กลุ่มเดียวกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดจนจบ
สนิทกันมาตั้งแต่ตอนนู้นเลย
ใช่ค่ะตอนนั้นไม่รู้จักกันนะคะตอนนี้ไม่รู้จักกันเลย
ใช่ ไม่รู้จักกันเลยแล้วก็เห็นคนนี้หนูแบบทำไมคนนี้สวยจังวะมาแข่งรายการ กับดาราหรออะไรประมาณนี้
นี่
พอรู้จักก็ค่ะ
กล้าพูดไหมว่าเรารู้จักอีกคนหนึ่งได้ดี
กล้าละ
โจลินคิดว่าไมค์เป็นคนยังไง
คือเวลาแบบว่าเขาอยู่หน้าจอเขาจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆความจริงคือเขาแบบว่า
แล้วเขาก็เป็นคนแบบว่ามีอะไรอย่างนี้
มันแต่อ่างอ่ะแกเข้าใจใช่ไหม
ใช่ อยู่หน้าจอเขาจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆความจริงคือเขาแบบว่า
แล้วเขาก็เป็นคนแบบว่ามีอะไรอย่างนี้เหมือนกั่
ใช แล้วก็แบบเป็นคนที่ติดอนิเมะมากๆก่อนซ้อมเต้นนี่ก็ต้องอ่านการ์ตูนซ้อมเต้นเสร็จก็ต้องอ่านการ์ตูน
น
จะไปอินอะไรเขาจะอินแบบจริงจังไป
ใช
ใช
เลย
่
่
โจรินเป็นคนยังไง
โจเป็นคนค่อนข้างแบบสบายๆค่ะจริงๆเขามีมุมอ่อนไหวเยอะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็ใจดีกับโจลินด้วยนะคะอย่าเพิ่งร้องไห้
อืม โอ้
อ๋อ
เขาก็เลยจะแบบว่าเป็นรอยยิ้มให้ทุกคนได้
ยโอ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นรอยยิ้มของเธอได้ปะ
เยอะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็ใจดีกับโจลินด้วยนะคะอย่าเพิ่งร้องไห้
อ๋อ
เขาก็เลยจะแบบว่าเป็นรอยยิ้มให้ทุกคนได้
เป็นรอยยิ้มของเธอได้ปะ
เมื่อกี้
ถ้าเป็นพี่มากูตอบ เป็นได้เป็นได้ที่สุดเป็นได้มากๆเป็นได้ที่สุดเลยเป็นค่ะ
รอยยิ้มให้ทุกคนได้
เป็นรอยยิ้มของเธอได้ปะ
เมื่อกี้ผมรู้มาจากทีมงานว่าคุณสองคนนี่มี code name ของกันและกันด้วย
อ๋อ
คนหนึ่งเป็นดอกทานตะวัน อีกคนหนึ่งเป็นพระอาทิตย์ ใครเป็นดอกทานตะวันฮะ
หนูอะคือหนูชอบดอกทานตะวันอยู่แล้วคือถ้าเห็นในแบบ
อืม
Instagram หรือว่าโปรไฟล์ต่างๆหนูก็จะตั้งเป็นรูปทานตะวันไว้อะไรเงี้ยส่วนคนนี้เขาชื่อจริงชื่ออาทิตยา
น่ารัก
ไปเอา
คู่
ใช
พัด
กัน
่
คือถ้าเกิดทานตะวันขาดแสงพระอาทิตย์ไปนั้น
ว้าวซ่า
ทานตะวันก็จะเหี่ยวเฉา
สุด
คราวนี้เนี่ยผมอยากให้ต่างคนต่างเมาส์ซิวีรกรรม
เราไม่ค่อยมีความลับเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ๆโอ
ล่าสุด
หนูยังไม่ได้เมาส์เรื่องนี้ลงสาธารณะหรือพูดให้ทุกคนฟังคือ
้ ยังไง
อะไรวะอะไรวะ
ตอนนั้นเนี่ยกลับมาซ้อมเต้นแบบหลังจากที่ไม่ได้ซ้อมนานมากเพราะว่าช่วงโควิดวันนั้นเนี่ยเราก็ซ้อมเต้นกันหนักมากทุกคนแบบเหงื่อซกพี่มายเดินมาชอบอะชอบอะไรเจ๊ชอบกลิ่นเหงื่อ
คุณต้องเปิดพื้นที่ให้เขาได้อธิบายนะว่า
เหรอ <laughs>
คำว่าชอบกลิ่นเหงื่อในวันนั้นเนี่ย
ไม่พี่เราก็แบบพูดไปด้วยแล้วก็ดมเสื้อไปด้วยแบบ
ไม่คือเรื่องอะไรเขาเป็นคนชอบเวลาแบบว่าร่างกายมีการเผาผลาญแล้วบังเอิญว่าวันนั้นเราดันพูดด้วยคำพูดแบบนั้นมันก็เลยแบบชวนเข้าใจผิดเหมือนวันนั้นมันซ้อมเต้นด้วยค่ะวันนั้นเราซ้อมเต็มที่เราทำได้ดีจนแบบเสื้อเปียกอะไรอย่างเงี้
อ่า
อ๋อในความหมายมันมีความหมายอยู่ว่า
ย ใช่ในมีความหมายอยู่
น้องใหม่เมาส์สิ
ยาก
จริงๆโจลินไม่ค่อยมีอะไรให้เมาเท่าไหร่ค่ะโอ้แต่ว่าปกติโจลินจะแบบเป็น B1 B2 กับแฮนนาแล้วปกติเขา
อะไร
อ
จะอยู่กันสองคืนแล้วก็คุยกันอะไรกันก็ไม่รู้แล้วแฮนนาก็ตลกโจลินก็ตบมุกคุยกันเสียงดังมาก
ม
เปิดเผยเลย
แต่ว่ารวมๆแล้ว4EVE ก็เป็นทุกคนปะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องเมาแล้วหมายถึงอะไร
อุ้ยตาออมเป็น member คนหนึ่งในวงซึ่งตาออมอ่ะเป็นคนที่เขาชอบทำอะไรแบบประหลาดประหลาดความประหลาดของตาออมอ่ะกำลังส่งไปถึงอาอาย
หนูจะยกตัวอย่างสิ่งที่แปลกของตาออมให้ฟังสมมติว่าซ้อมเต้นกันอยู่เนี่ยตาออมก็จะเดินไปแล้วก็ทำท่าขย้อนขนแมวพี่เข้าใจปะ
อ่า
เนี่ย ระหว่างที่ทุกคนกำลังมองแบบฮะอาอายค่ะอาอายจะเป็นคนที่เดินมาแล้วก็แบบทำด้วย
พวกคุณเนี่ยคือเรียกว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ซนๆในวันนี้เนี่ยเราจะมีเกมเป็นเกมจ้องตาแต่วันนี้เราจะไม่ให้จ้องตาปกติครับเราจะให้คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนร้องเพลงจีบอีกคนหนึ่งโดยที่ห้ามหัวเราะ
อ่า โอเคค่ะ
Paoyingchub ไหมถ้าใครชนะคนนั้นเป็นคนร้อง
ได้ เอายิง ยิงยิงยิง
พร้อมแล้วก็ร้องได้เลย
บ้า ทำอะไรออกมาไม่ได้มันไม่ได้แก
ยิง
ไม่ได้
ยิงยิง
พร้อมแล้วก็ร้องได้เลยครับ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้จริง
เขาให้ทำให้อีกฝ่ายหัวเราะไม่ใช่ร้องแล้วหัวเราะเอง จริงแล้วเนี่ยอยากให้น้องมายเป็นคนร้องมากเลย
มันแพ้อะค่ะ
ลองดิมันยากอ่ะได้
อ่ะลองมายลองร้องดู
มันแพ้อะค่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
เปิดแมสได้ไหมคะอยากรู้เขาเขินเปล่า
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
ต้องเรียกว่าน้องโจลินแพ้แบบหมดรูป
ปกติพี่มายเขาจะไม่ใช่คนอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ค่อยทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่
โอเคนี่เราพูดถึง 4EVE กันมาประมาณหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่
มากกว่านั้น
ต้องเรียกว่าน้องโจลินแพ้แบบหมดรูป
ใครจะไหวอ่ะ
ปกติพี่มายเขาจะไม่ใช่คนอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ค่อยทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่
โอเคนี่เราพูดถึง 4EVE กันมาประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการดูหนังและซีรีส์ของน้องทั้งสองคนบ้าง
อ่า my god
ของโจก็จะไปฝั่งแบบซีรีส์ฝรั่งมากกว่าอินเตอร์เอาจริงๆคือหาเรื่องที่ตรงกันยากมาก
อยู่คนละเซิร์ฟ
อ๋ออยู่คนละเซิร์ฟอยู่คนละเซิร์ฟ
ใช่ใช่ใช่เหมือนตรงกลางของเราจะเป็นฝั่งซีรีส์เกาหล
ซีรีส์เกาหลี
ี
อ
ถ้าเราอยากแสดงเป็นนางเอก
ืม
อุ้ย
เราอยากเล่นเป็นนางเอกเรื่องอะไร
อุ้ย
อืม
ถ้าเอาเป็นเรื่องก็เป็นเรื่อง Weightlifting Fairy Kim Bok Joo ค่ะ เรื่องนี้มันจะมีแบบว่า moment น่ารักพระเอกกับนางเอกเยอะ
อื ม
ชอบพระเอกแหละเราอะชอบพระเอกแหละ
คือคุณก็อยากแบบว่าได้อยู่ใน moment น่ารักน่ารักอย่างนั้น
ใช่
อ่
บ้าง
เราเรียนแสดงมาใช่ไหม
ค
า
คะเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเวลาดูหนังดูซีรีส์อะไรเงี้ยเราชอบดู
รับ
acting มักจะโดนนักแสดงตกจาก skill การแสดงของเขา ซึ่งถ้าเลือกคิมซูฮยอนค่ะ It's okay to not be okay
โอ
อุ๊ยชอบเหมือนกั้นเลย
ว่าแล้ว
ทำไมถึงอยากเล่นเรื่องนี้
เลิศ
เพราะว่าเขาแสดงดีอ่ะ
character เขาทำให้เราเนี่ยหลงใหลเขาได้
ใช่
ใช่เป็นแบบ
เราเลยอยากจะลอง
ค่ะ
ลึกลับ
เล่นแบบนี้ดูบ้าง
อืม
ต้องรอติดตามครับว่า 5 หนังซีรีส์โปรดนะครับ ของน้องไมค์กับน้องโจริน 4EVE เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรบ้างใน Best of ครับผม
น่ารักมากเลยอ่ะห้าหนังซีรีส์โปรด My and Jorin for Eve
มาเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่าในอันดับที่ 5 นะครับป้ายน้องบองได้แก่วินเชนโซ
น้องบองเหรอ อ่าวินเซนโซ
เรื่องนี้ก็มีคนพูดถึงเยอะมาก
จุงกิ
ใช
ซึ่งเรารู้มาว่าน้องโจรินเนี่ยเป็นคนป้ายยาให้น้องไมค์
่
ช่วงนั้นพี่มายบ่นว่าแบบไม่มีอะไรดูแบบบ่นเยอะมากช่วงนั้นหนูแบบติดเรื่องนี้พอดีก็เลยแบบว่าไปดูสิพระเอกหล่อมากนะ
แล้วเราพอไปดูเป็นไงบ้าง
ค่ะพระเอกหล่อมาก
นายแม่งสุดยอดปะ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพระเอกหล่อเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่ง
ใช่ เป็นเรื่องที่แบบสนุกเรื่องหนึ่งเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างประทับใจซีนที่แบบจุงกีพูดภาษาอิตาลีอ่ะ
อ่
อ่
เรารู้สึกว่ามันแบบ
า
า
โหเขาแบบ
ความ
ใช่ใช่
accent ดีนะอะไรเงี้ย
สามารถ
ก็เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของพระเอกของเรานี่เองด้วยความเป็นทนายมาเฟียอยู่ที่อิตาลีแล้วเขาก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาต้องกลับมาที่เกาหลีบ้านของเขาได้มาเจอกับนางเอกซึ่งนางเอกก็เป็นทนายที่
อืม
ทนาย
เกาหลีเหมือนกันแล้วมันมีเรื่องที่แบบอยุติธรรมใน
อืม
ประเทศเกาหลี
ประเทศของเขาเยอะมากเงี้ย
พวกอำนาจของทุนนิยมที่เขาสามารถที่จะ
อืมอืม
control หลาย ๆ อย่างในประเทศได้อะไรเงี้ยเป็นเรื่องของผู้น้อย
ใช่
ดีจริง
ต่อสู้กับอำนาจใหญ่
ใช
ๆ ใน่
เขาก็เหมือนแบบ
ๆหนังเรื่องนี้ดีจริง
feel ศาลเตี้ยนิดนึงแบบเป็นทนายแต่ก็ใช้ความแบบเป็นมาเฟียเพื่อทวงความยุติธรรม
ๆเออ
มันมีเรื่องของการเมืองเกาหลีอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ใช่ในศาลนะคะที่เวลาเขาเอากฎหมายมาสู้กันอะคำพูดที่เขาเคยบอกว่ากฎหมายมันดิ้นได้อะวิธีการในการต่อสู้ในศาลอะไรเงี้ยค่ะคือในศาลมันก็มีวิธีการแบบต่อสู้ด้วยคำพูดด้วยหลักฐานอะไรเงี้ยแต่ว่านอกศาลเองอะตัวทนายแต่ละคนที่เขาจะไปหาหลักฐานมาเพื่อสู้กันอะมันก็จะ
ใช่ ใช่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 
อืม
แบบสนุกมากในการแบบดูแต่ละซีนตรงนั้น
ใช่
สมมุติผมเป็นทนายเนี่ย
อืม
ค่ะ
เป็นทนายให้กับฝ่ายที่ผิดเขาจะไปหาชุดข้อมูลต่างๆมาเพื่อทำให้ฝ่ายผิดของเขาเนี่ยถูก
เออ ถูกได้ยัง
ถูก
ใช
ไงใช
อ่า
คราวนี้
่
่
แหละมันเลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ากฎหมายมันมีช่องว่าง
ใช
ใช่
อืม
จริงๆ
ค่ะ
่
ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรเลยคิดว่าดูแล้วมันจะสนุกมากน้อยขนาดไหน
สนุก
สนุกนะ
สนุกนะมันไม่ใช่ pure law อะค่ะแบบว่า
อืม
ใช่ใช
มันค่อน่ข้างจะเล่าแบบในฟอร์มของการเป็นหนังเป็นซีรีส์ที่เข้าใจง่ายอยู่ดี
ใช่แล้วก็แบบมันไม่ได้มีแค่ mood แบบว่ากฎหมายกฎหมายอึดอัดเครียดอะไรเงี้ยมันยังมี mood แบบตลกอยู่ในนั้น
อืม ตลกด้วย
ใช่ใช่ใช่มีซีนตลกเยอะมาก
ด้วยใช่
ก็เรียกได้ว่ามันก็ครบรสอย่างที่ทุกคนบอกจริงๆนะนี่คืออันดับที่
อืม
5 ครับวินเซนโชมาต่อกันที่อันดับที่ 4 ครับจะเป็นเรื่องอะไรอันดับที่ 4 ครับได้แก่ Itaewon Class
อ๋อ
เรียกว่าใครๆก็ต้องดู
ค่ะ Itaewon Class ก็เป็นเรื่องของพระเอกที่แบบเปิดร้านอาหารเกาหลีเล็กๆร้านหนึ่งค่ะเพื่อต่อสู้กับร้านอาหารเกาหลีขนาดใหญ่ซึ่งที่พระเอกต้องต่อสู้กับร้านอาหารร้านใหญ่อันนั้นนะคะก็เพราะว่าเขาอยู่ในเบื้องหลังการตายของพ่อพระเอกค่ะ
ใช่ พอพระเอก
มันเป็นการแก้แค้นที่ไม่ใช่แบบ
อืมดูไม่จบเลยอ่ะ
ใช
ใช่แบบไปต่อยหน้าเขาอะไร
การต่อย่กันหรือว่าการใช้ความ
ใช่
อืม
รุนแรง
แต่ว่าเราจะแก้แค้นเขาด้วยชนะธุรกิจ
เราต้องชนะเขา
แล้ว
สนุก
สนุกจริง
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ปล่อยออกมาผมจำได้ว่ามีทีมคุณเชียร์ใครอ่ะมันจะมีโอซูอากับโชอี
มาก
โชอีซอ
ซอคุณอยู่ทีม
อ่า
โชอีซอค่ะคนเดียวกันเขาเป็นคนที่อยู่ข้างพระเอกมาตลอดต่อ
นางเอก
อืม
ให้แบบในระหว่างเรื่องมันจะมีอุปสรรคอะไรแต่เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นค่ะ
แต่ว่าเลือกพระเอกมาตลอด
แต่โอซูอานางเลือกที่จะไปก่อนตั้งแต่แรก
อืม
ตั้งแต่แรก
นางไม่ชัดเจนค่ะโอซูอา
ตั้งแต่แรก
ไม่เชิงว่าแบบเราไม่ชอบโอซูอาหรอกค่ะในเรื่องมัน
อิน
ใช่
เล่าค่ะว่าแต่ละตัวละครเขามี background ยังไงเราเข้าใจแต่ว่าพอเทียบกันเราก็เชียร์นางเอกอยู่ดี
คุณชอบฉากไหนที่รู้สึกว่าโหดีจังเลย
อืม
อุ๊ย
ของเรื่องทั้งหมด
พูดนี่จะ spoil ว่ามันเป็นฉากหลังๆแล้วอะ
พูดเลย
spoil alert เตือนเตือน
ชอบฉากนั้นมากฉากที่พระเอกต้องลงไปคุกเข่าเพื่อที่จะขอที่อยู่นางเอก
อ่า
รู้สึกว่าฉากนั้นมันแบบ
คนรัก
นี่อินจัดอ่ะ
คือเหมือนการคุกเข่าเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยที่พระเอกไม่ยอมคุกเข่าให้ฝั่งนั้น
อืมพระเอก เป็นคนแบบไม่ยอมไม่ยอม่เลย
ใช
เขาเรียกว่าการ
แล้ว
อื
คุกเข่าของเรื่องนี้เนี่ยมีความหมาย
ม
ใช
มาก
ใช่
อ
แล้วซีนนั้นเนี่ยเป็นซีนที่พระเอกแบบยอมที่จะคุกเข่าแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็น
ืม
feel เหมือนว่าทุกคนจะคิดว่าพระเอกแบบเสียศักดิ์ศรีเนาะ
ไม่มีทาง
มันได้ไงตอนนั้นดูแล้วก็มัน
ใช่
ใช่ไหม
แต่พอแบบพระเอกยืนขึ้นแล้วพูดประโยคบางอย่างออกมามันกลายเป็นว่า peak อะสรุปพระเอกแบบถือการ์ดเหนือกว่าอยู่แล้ว
เขา ถ้าอยากรู้ว่าพระเอกพูดอะไรนะคะต้องไปดูใน Itaewon Class ค่ะ
เลิ ศ
ผมบอกเลยจริงๆว่าอันเนี้ยเป็นซีรีส์ที่สนุกมาก
ขายเก่งสุด
สนุก
ใช่
แล้วดูแล้วคุณจะเพลินมาต่อกันที่อันดับที่3ครับจะเป็นเรื่องอะไร
มาก
อะไรโอเค
โอเคค่ะ
อันดับที่3ได้แก่ Black Clover
วิดีโอ Clover
ๆอืมอนิเมะ
ผมว่าเรื่องนี้ต้องมาจากคุณส่วนหนึ่งแน่นอนเลย
คือด้วยความที่เราดูอนิเมะเยอะมากใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่เรามาคุยกับโจแล้วโจก็บอกว่าเฮ้ยเคยดูเรื่องนี้หมายถึงโจดูเอง่ค่ะแล้วเราประทับ่ใจมากที่เอ้ยโจดูเรื่องนี้เหมือนกันเป็นเรื่องของในโลกที่มีเวทมนต์ซึ่งตัว
ใช ใช โลกมีเวทมนต์
อ
พระเอกอะค่ะเขาแบบเป็นืเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ก็คือตำแหน่ง
ม
ตำแหน่งสุดๆของคนที่ใช้เวทมนต์เก่งที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สูงสุด ของเทเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พระเอกอะใฝ่ฝันอยากจะเป็นตรงนั้นแต่ว่าตัวเขาเองอะ
คือเป็นคนเดียวในโลกนั้นที่ไม่มีเวทมนต์ทุกคนเกิดมาแล้วมีเวทมนต์อะแต่พระเอกดันไม่มี
เป็นคนเดียวที่ไม่มีเวทมนต์ มีอ่ะแต่เขาดันเป็นคนไม่มีอ่ะเขาจะทำยังไงให้ตัวเองก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดที่เขาอยากจะได้
อยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่มีเวทมนต์
อ
ความสนุกมันคือเราได้ติดตามพระเอกว่าเขา
ื ม
ใช่
จะมีเวทมนต์เมื่อไหร่
อ่
ใช่ค่ะ
แล้วด้วยวิธีการไหนถ้ามีเวทมนต์ในแบบอนิเมะเรื่องนี้เลยมาอยากให้โจลินมีเวทมนต์แบบประมาณ
า ต้องไปหาดูแล้วค่ะทุกคน
ถึงการใช้พลังของลมค่ะได้ใช้พลังแบบเกี่ยวกับลมอะไรเงี้ยซึ่งในเรื่องมันจะมีตัวละครหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนพระเอกซึ่งตัวละครเนี้ยเขาจะไปได้พลังมาจากภูตลมอีกทีนึง
แล้วลมนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง
มากเลยค่ะ
เปลี่ยนลมเป็นทุกอย่างเป็นพายุ
เป็น
สุด
เป็นแบบ
พายุเป็น
ยอด
ลมที่คมพี่เข้าใจว่าลมที่คม
อะไรอย่างเงี้ย ลมบาดแล้วเอื้อตายใช่
ก็คือถ้าทุกคนอยากรู้ว่าลมที่คมเป็นยังไงก็ต้องไป
ไปดูค่ะ
ไปดู
ติดตาม
แล้วจะได้รู้ว่าโจลินจะมีพลังนี้ลมที่คม
ลม
โจลินเลือกเลยให้น้องไมค์มีเวทมนต์อะไรก็ได้
นี่รู้สึกว่าพี่มายควรจะได้พลังแบบพระเอกแล้วพูดได้ไหมว่าพระเอกมีพลังอะไร
พระเอกจะมีอยู่
Alert อีกแล้ว alert อีกแล้ว
พระเอกก็คือยืมพลังปีศาจมาเป็นพลังของโลกของปีศาจก็คือฝั่งเวทมนต์ก็จะเป็นโลกของเทพอะเป็นเวทมนต์
ซึ่ง skill ของพระเอกอะคือ anti เวทมนต์นั่นหมายความว่าเขาสามารถหักล้างโจมตีของเวทมนต์
เวทมนต์
อ๋อปลดล็อกเวทมนต์คนอื่นได้
ได้ทั้งหมด
อ
ใช่คือโจมื
ใช่
ม
ตีอะไรมาแล้วก็ถ้าเรากันได้นั่นหมายความว่าเวทมนต์ยูไม่มีความหมายกับเรา
ใช่
แล้วทำไมโจลินถึงให้
ว้าว
เพราะว่า
ไมค์
พลังเนี้ยมันค่อนข้างจะต้องใช้พลังกล้ามเยอะ
วายตายแล้ว
เพราะว่าพระเอกจะต้องถือดาบอันใหญ่มาก
พอยืมพลังมาจากปีศาจ
ใช่
จะ
ดาบมันก็เลย
แล้วแบบบางคนก็จะยกไม่ขึ้นแต่หนูว่าคนเนี้ยยกขึ้น
บอกว่าพี่มายมีกล้ามเยอะ
เขาออกกำลังกาย
ใช
ออกกำลังกาย
่
ซึ่งนี่ก็คือเรื่อง
เอ้ย
Black Clover นอกเหนือจากเรื่องนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรแนะนำอีก
อุ๊ยจริงๆมีเยอะมากเลยค่ะ ถ้าแบบแนะนำจูจูสึไคเซ็นค่ะ ในเรื่องนั้นนะคะมันมีสิ่งที่เรียกว่าคำสาปแล้วจากตอนแรกที่พระเอกอะเป็นคนธรรมดาแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันดันได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำสาปโดยการกินนิ้วของคำสาปตัวหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆพระเอกเลยได้พลังมามืองเห็นคำสาปแล้วก็สู้กับคำสาปได้
อ ม
ดูหรือยังมันดังมากเลยนะคะ
สามารถไปดูกันได้นะครับสำหรับอนิเมะที่น้องไมค์บอกมา Black Clover แล้วก็จูจูตสึไคเซ็นมาต่อกันที่อันดับที่ 2 ครับ Kingdom
ต้องไปดูค่ะจด ว้าว
ตอนแรกไม่ได้คิดจะดูเรื่องนี้ ปกติชอบแบบเดินสวนทางไงคะหนังในแมสเดี๋ยวค่อยดูเราไปเรื่องอื่นก่อน แต่ว่าคนเนี้ยพูดแบบ
ทำไมยังไม่ดูทำไมยังไม่ดู
ใช่
ทำให้น้องโจรินรู้สึกผิดบาปอย่าง
ใช่แบบโอเค
ใหญ่หลวงจึงต้องเปิด Netflix และดู Kingdom
ไปดูใช่แล้วก็จบภายในวันเดียว
ใช่ สนุกมากสนุกมาก
โอ้ยแต่มันดูมันหนุกมากจริงๆทุกคน
ใช
ใช่
มันดูแล้ว
่
ค่ะ
มันก็เพลินไปเรื่อย
คือเรื่องนี้มันก็จะไม่ใช่ยุคปัจจุบันไงดีกว่าเป็น
ครับ
เป็นพีเรียดอืม
ยุคก็ ใช่ของเกาหลีพระเอกเนี่ยเป็นองค์รัชทายาทเนาะแล้วก็เหมือนเกิด
อืม ยังไม่ดูเยอะเหมือนกันนะดิฉันเนี่ย
โรคระบาด
โรคระบาดบางอย่างแล้วพระเอกก็เหมือนแบบว่าต้องหาทางรักษาแล้วก็หาทางแก้เกี่ยว
อื ม
ใช่ซึ่งประเด็น
กับโรคระบาดนี้
ก็คือไอ้โรคระบาดนั้นนะคะมันออกอาการเหมือนซอมบี้
บี้
อ
ถ้าเราพูดง่ายๆเลยืเรื่อง
ใช่
ม
Kingdom คือการเอาซอมบี้กับพีเรียดเกาหลีมาผสมกัน
แค่พูดแค่นี้นะเอาจริงมันก็สนุกแล้วอะ
ใช่
ใช
ใช
อืมพูดเข้า
่
่
ใจง่ายมากเลยอ่ะ
อันนี้เขาทำพีเรียดถึงมากๆแล้วซอมบี้ก็ถึงมากแล้วเนื้อเรื่องก็ดันถึงอีก
จริง
จริง
เราดูครบหมดแล้ว
อืม
ดูแล้ว
ใช่ค่ะ
ชอบอันไหนเป็นพิเศษครับ
ส่วนตัวชอบภาคแรกที่สุดด้วยความที่ตัวเล่าเรื่องค่ะคือพระเอกซึ่งในตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบคนที่อยู่ดีก็เจอสภาวะซอมบี้เต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเราได้เห็นไหวพริบของตัวพระเอกว่าเขาจะแก้ไขมันยังไงแล้วมันแบบค่อยๆเล่าค่อยๆหาทางเอาตัวรอดอะไรเงี้ยค่ะสนุกมาก
อื ม อืม
มันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าชอบซีซั่น1เพราะมันก็เป็นเรื่องใหม่มากๆแล้วดูแล้วมันก็ตื่นเต้น
ใช
ใช่
ทำให้เราอยากดูซี
่
อืม
ซั่น2
ใช
ใช่ค่ะใช่
่
ซึ่งเราดูที่มันเป็นภาพยนตร์ออกมาเนี่ยดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ถ้าดูซีรีส์มามันจะรู้สึกว่าไอตัวภาค The Movie อะอยากดูแน่นอนอะเพราะมันคือการเล่าว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ของก้อนซีรีส์อะมันมาจากอะไรนะอะไรอย่าง
มัน
ซึ่งก็เป็นตอนที่เขาทิ้งท้ายซีซั่น2มีตัวจริง
เงี้ย ใช่ทิ้งท้ายไว้
มีผู้หญิงคน
คอยดอง
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
หนึ่ง
อื
และอันดับที่2ของน้องๆนะครับนั่นก็คือ
ม
Kingdom นั่นเองเห็นว่าน้องเขาก็ป้ายยามาพี่ก็จะป้ายกลับไปเรื่องหนึ่งที่ใกล้
Kingdom
Kingdom มากและพี่ก็ชอบมากชื่อเรื่องว่า The Crown Crown เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์รัชทายาทเหมือนกัน
อื ม
ค่ะ
ซึ่งเปิดเรื่องมาเขาจะเปลี่ยนผ่านยุคสมัยเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แล้ว
ทรงคังเหรอ
ค่ะ
กษัตริย์ดันมีคนที่หน้าเหมือนมากๆมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น
วอลซ่า ใช่ไหมทรงคัง
คนละคนเลยเหรอ
คนละคน
จะมาจากไหนไม่รู้
ใช่ไหม
มาจากไหนไม่รู้เลย
ใช่ เป็นตัวตลก The Crown Crown ก็คือตัวตลก Crown
อ๋อ
อืม
ก็อยากให้ลองไปดูกันก่อนที่เราจะไปที่อันดับที่1ครับทุกคนครับเช่นเคยครับเราไปดูกันว่าวันนี้มีข่าวสารอะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันบ้างใน
ว้าว
Best News ครับผม
Best New
ขอพักความสดใสของน้องมายและโจรินกันไว้สักแป๊บนะครับ stalker สายได้ตามเรา
ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ
ดูกันแน่
ข้ามไปหน่อยละกันโอเค
เอาล่ะครับมาดูกันว่าอันดับที่ 1 ของน้องมายและน้องโจริน 4EVE นะครับ จะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันครับ อันดับที่ 1 ได้แก่ Demon Slayer
อนิเมะหรอ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ได้
ต้องจดอีกแล้ว
อนิเมะอีกแล้ว
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่นำมังงะมาทำเป็นอนิเมะได้แบบละเอียดมากอะ
อนิเมะ
อ
ใช่ทำดีมาก
แบบว่าภาพสวยมากทุกอย่างแบบละเอียดมากแล้วก็เรื่อง
ืม
story แบบน่าติดตามมากๆเลยตัวละครทุกตัวแบบยิ่งดูเรายิ่งอยากรู้ว่าแบบเอ้ยคิดอะไรอยู่วิธีการเล่าเรื่องเขามันทำให้เราอินตามได้ทุกตอนอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สิ่งไหนที่เศร้าก็คือร้องไห้ทุกตอน
อืม
ไปสุดร้องไห้
เลยใช่
อ
สกอร์ดีมากๆด้วยเรื่องเนี้ย
ืม
สกอร์นี่คือ1-0อะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ใช่ค่ะดนตรีประกอบดีมากเลย่ค่ะ
ใช ก็คือมันเป็นเรื่องของครอบครัวพระเอกเนี่ยถูก demon
ดีมอน
เนี่ยแบบสังหารทั้งครอบครัวเลยแล้วดันเป็นว่าศัตรูคู่แค้นที่เป็น
อืม
demon ของพระเอกนะคะกลับทำให้น้องสาวของพระเอกเนี่ยเป็น demon ไปด้วยพระเอกเนี่ยต้องเดินทางไปเพื่อแก้แค้นคนที่ฆ่าครอบครัวตัวเองแล้วก็หาทางรักษาน้องตัวเองให้กลับมาเป็นคนด้วย
อืม อ
จริงๆมันมีความแบืบต่อสู้ฝ่าฟันของพระเอกเหมือนเรื่อง
ม
Black Clover เหมือนกันเนาะ
Black Clover เหมือนกันใช่ค่ะเรื่องนี้
ใช่
อืม
มีปมดราม่าค่อนข้างเยอะค่ะและทำได้ดีมากด้วยเขาแบบเล่าว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า
เยอะมาก
demon เนี่ยเขามีความคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยค่ะบางทีเขาก็ไม่ได้ยินดีจะทำซะทุกคน
อืม ใช่ แบบตัวละครมันลึกไปหมดเลยใช่
ตัวละครมันลึกไปหมดเลยค่ะ
ซึ่งเราชอบตัวละครตัวไหนที่สุด
ตัวเดียวกันแน่เลย
ตัวอะไรอะ
อุ้ยอันนี้ถ้าเขาดูเขารู้
เฮ้ยใช่ถูกทำท่าถูกไหมอะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เซนิสึเป็นตัวละครที่เหมือนจะกระจอกสุดในทีมพระเอกนี้ด้วยว่ะ
เขาเป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ
อืม
ใช่ใช่
เป็นคนขี้กลัว
ขี้กลัวแล้วก็เหมือนเป็นคนแบบว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาอะมีความสามารถนี่รู้สึกว่าเก่งสุดเลยนะ
เป็นคนขี้กลัว
คือจริงๆผมว่าถ้าดูเรื่องนี้ก็น่าจะตอบความรู้สึกของหลายๆคนได้นะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ว่าจริงๆเราไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยเรามีคุณค่าเท่ากันดังนั้น
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
ก็อยากให้ทุกคนลองดูทำไมดูเป็นคำคมดูเป็นโค้ดจังรายการ
เออ
แล้วเขาก็ทำออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่เป็น The Movie ดู
เราได้ดูกันไหม
ดูค่ะดู
แล้วดูในโรง
จริงๆแล้วมันเป็น story ต่อจากภาคซีรีส์เลยแต่ว่าเขาหยิบมาทำเป็น The Movie ภาพสวยมาก
The Movie
Demon Slayer ทำแบบอนิเมะดีมากๆแล้วแบบในก้อน
ใช่
The Movie ค่ะมันค่อนข้างจะครบรสมันเล่าทั้งแบบประเด็นต่อสู้ก็เดือดไหนจะแบบมีช่วงทิ้งท้ายหักมุมอะไรที่ดีมากๆเหมือนกันแล้วไหนจะแบบปมต่างๆเรื่องครอบครัวก็แบบยังคงอยู่ในเรื่องนี้
อืม
อันดับหนึ่งคือป้ายยายาวมากแสดงว่ามันต้องดีมากๆในทุก
น่าดูมาก
ใช่ใช่
จุด
เรื่องเนี้ยคือพี่มายดูก่อนพี่มายป้ายยาหนูมาอีกทีเป็นการที่โดนีป้ายยามาแล้วพอไปดูแล้วตามทุกอย่างอะคือตอนนี้แบบหนูเก็บหนังสือมังงะเรื่องนี้ครบแล้ว
อ อ้า
อืมซื้อเสื้อ
คือดูจบปุ๊บก็ไปอ่านจนจบ
ใช่อ่านมังงะ
โอ้ยนี่คือ
แล้วก็แบบไปซื้อเสื้อมาใส่แบบ
ต่อไปซื้อเสื้อใส่
คุณจริงจังกันเหมือนกันนะ
สุดยอด
คือเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้กันจริงๆ
ใช
คือถ้าเกิดใครสงสัยว่าทำไมน้องสองคนนี้ถึงเป็นแฟนตัวยงของอนิเมะเรื่องนี้นะครับ
่
ก็ไปติดตามกันได้สำหรับ Demon Slayer นะครับ มาดูกันว่า
อืม
5 หนังซีรีส์โปรดนะครับของน้องมายและน้องโจรินมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 ครับ Vincenzo นะครับอันดับที่
วินเซนโซ
4 Itaewon Class อันดับที่ 3 Black Clover อันดับที่ 2 Kingdom อันดับที่
Kingdom
1 Demon Slayer ครับ
Demon Slayer
5 อันดับนี้มีอนิเมะไป2เรื่องแล้วเลยอยากจะป้ายยาน้องกลับไป มีเรื่องหนึ่งที่ทีมงานบอกว่าแอบไปเห็นน้องมายใน Twitter เนาะ
อ๋อ
ว่าอยากดูเรื่องนี้มากๆแล้วเชื่อว่าน่าจะชวนกันไปดูได้
เหรอคะ ค่ะ
นั่นก็คือเรื่อง
ได้
Blue Period
Period เราเห็นอยู่แล้วว่ามันแบบว่ามีหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้อยู่สนใจมากๆแต่ว่าอยากเก็บไว้ดูอนิเมะเพราะว่าเรื่องมันเกี่ยวกับศิลปะแล้วก็เลยอยากแบบดูอนิเมะที่เดียวที่แบบมีสีสันอะไรทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Blue Period
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเบื่อหน่ายหมดอะไรตายอยากในชีวิต
ใช
แล้ว
อ
่
เขาได้กระโดดเข้าไปืสู่โลกของ
ม
ศิลปะ
ศิลปะที่แบบดูสวยงาม แล้วก็ทำสร้างแรงบันดาลใจให้เขาฝากน้องสองคนชวนกันไปดูได้สำหรับเรื่องนี้
ว้าว
ได้ค่ะ
นะครับ Blue Period นั่นเอง ทิ้งท้ายกันครับ ให้น้องทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่า หลังจากนี้เราจะได้เห็นน้องทั้งสองคนทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ตอนนี้ได้ปล่อย Special Album ไปแล้วนะคะ เป็น Special Album ที่ปล่อยในช่วง Halloween พอดี ชื่ออัลบั้มว่า Trick or Treat นะคะ มี ทั้งหมด 4 เพลง
Trick or treat Trick or treat
ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอัลบั้มเก่าเนาะ ก็สามารถกลับไปย้อนฟังแล้วก็ย้อนติดตามได้นะคะ แล้วก็ในช่อง YouTube 4EVE นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามผลงานได้ค่ะ
ก็จริงๆพวกเราทุกคนนะคะ
เลิศ
member ทั้ง 7 คนเลยค่ะ มีทั้ง IG แล้วก็ Twitter ส่วนตัวของแต่ละคนค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ
ติดตามได้นะคะ
เยี่ยมมาก
และนี่คือทั้งหมดของรายการ The Best Show on Netflix นะครับ ก็สามารถติดตามผลงานของน้องๆ ทั้ง 2 คนได้แล้วก็รวมถึง 4EVE ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมครับ กด Subscribe ช่องเราไว้นะครับ ทาง Netflix ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube เดี๋ยวนี้ก็มี TikTok กันด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ครับ ผมและน้องๆ ต้องขอลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ
เย้ น่ารักมากทุกคน น่ารักมากค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ มาย and โจริญ นะคะ 4EVE เผย 5 หนังซีรีส์ที่ชอบแถมโชว์เพลง Trick or Treat The Best Show Netflix จ้า ก็คือเขามาแนะนำนะคะหนัง 5 หนังนะคะทุกคนก็คือเหมือนว่าเป็นซีรีส์ที่ชอบหรือหนังอะไรอย่างเงี้ยให้เราดูกันนะสำหรับแบบที่แบบว่าเขาแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดู5หนังอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเราจักกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่ารักดีค่ะชอบมากนะคะทุกคนคือดีงามนะจ๊ะพระอาทิตย์กับดอกทานตะวันนะจ๊ะมันต้องเป็นของคู่กันอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะก็ดีงามนะ <laughs> คือแบบว่ามีแอบชมด้วยว่าแบบสวยจังอะไรเงี้ยพี่ไมค์สวยจังอะไรเงี้ยเนาะก็แบบ เขินนะจ๊ะมันไม่ไหวเนาะแล้วก็มาเล่นเกมเขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่ามันไม่ได้หรอกจ้าไม่ได้หรอกจ้านะไม่หรอกจ้า ชอบมากเลยอะค่ะทุกคนคือถ้าใครมีอะไรแบบนี้อีกนะคะชอบมากเพราะเราเป็นสาววายแล้วเราชอบมากอยู่แล้วทุกคนค่ะดีใจนะจ๊ะคือแบบแค่เห็นเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขแล้วทุกคนยิ้มได้นอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็พอแบบว่ายิ่งแนะนำหนังด้วยกันเรายิ่งแบบ happy นะจ๊ะทุกคนค่ะก็ หนังอนิเมะเนี่ยกุ้งไม่เคยดูมาก่อนเลยนะต้องแบบไปลองดูบ้างแล้วนะคะคือแบบว่ากุ้งอ่ะก็คิดว่าแบบพี่มายอาจจะแบบชอบหนังฝรั่งด้วยซ้ำนะแล้วก็กลายเป็นหักมุมนะทุกคนก็คือแบบชอบหนังอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็กลายว่าบุคลิกนะคะแบบไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออประมาณเนี้ยคือเหมือนแบบโจลินอ่ะจะเหมาะกับเหมือนแบบเหมือนเขาคงชอบแบบหนังอนิเมะมั้งอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าชอบหนังฝรั่งคือแบบเป็นขั้วตรงข้ามกันอะไรเงี้ยนะก็ว่าน่ารักดีค่ะทุกคนค่ะก็หาจุดกึ่งกลางคือหนังเกาหลีนะคะที่สามารถดูได้เลยนะคะดีงามนะคะทุกคนก็เขินมากเขินไม้เขินไม่ไหวเขินตายไปเลยนะคะตอนทัดหูเขินมาก เขินมากจริง แต่ก็ดีงามค่ะน้องมันแนะนำแบบว่าหนังให้เราดูซีรีส์ให้เราดูเนี่ยเราต้องไปติดตามดูนะทุกคนก็อย่าพลาดนะคะทุกคนสำหรับ Netflix นะจ๊ะยังไงก็ขอบคุณ Netflix Thailand ด้วยค่ะ ดีงามมากค่ะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย